สวัสดีค่ะ อยู่กับฝนในรายการ What's up เอ็ม อี ตามที่สัญญากันไว้เมื่อครั้งก่อนนะคะ ว่าเราจะพานักศึกษาตัวอย่างมาให้น้องๆได้รู้จักกัน มารู้ถึงวิธีการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยของพี่เขานะคะ ซึ่งในครั้งนี้ก็จะไม่ใช่เช็คอินหรือว่าจะไม่ใช่ใครไม่แคร์ เอ็ม อี แคร์ค่ะ แต่จะเป็นช่วงใหม่นะคะ คือช่วง เอ็ม อี ปล่อยของค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ฝนก็อยู่กับพี่สมมาตรแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สมมาตรคนนี้นะคะ เป็นหนุ่มหล่อค่ะดีกรีว่าที่มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ น้องๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่สมมาตรเขามาบ้างแล้วนะคะ แต่ยังไงก็ต้องให้พี่สมมาตรแนะนำตัวเองให้พวกเราได้รู้จักกันค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมมาตรทองคำนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่ามาศนะครับ จบการศึกษาปริญญาตรีจากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็ตอนเข้าเรียนก็เข้าเรียนรหัส ห้าหนึ่ง นะครับ ก็จบมารุ่นที่ สิบเก้า ครับ
อืมเป็น เอ็ม อี รุ่นที่ สิบเก้า นะคะ เรามาเข้าคำถามแรกกันดีกว่าค่ะ คำถามแรกที่น้องๆสงสัยกันแน่นอนว่าหลังจากที่พี่สมมาตรจบการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลแล้ว ทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือกเรียนต่อในสาขาวิชามหาบัณฑิตเลยคะ หรือว่าปริญญาโทเลยคะ
ครับ ของผมก็คือจบปอตรีปุ๊บเข้าต่อโททันทีนะครับ ก็คือในในในส่วนตัวของตัวเองนะครับ ก็คือในความคิดของตัวเองตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่แรกแล้วก็คืออยากเรียนให้สูงที่สุดเท่าที่จะเรียนได้ ถ้ามีถ้ามีความพร้อมมีจังหวะและมีโอกาสนะครับ ก็คือแต่ว่าหลักๆที่ตัดสินใจเรียนทันทีเลยนะครับ ที่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัจจัยภายนอกซะมากกว่าจากตัวเอง ก็คือเหมือนเหมือนของผมอ่าก็คืออยากเรียนให้พ่อแม่
ค่ะ
อ่าเพราะว่าพ่อแม่การศึกษาไม่สูงก็คืออยากเรียนให้สูงที่สุดอันนี้ส่วนหนึ่ง
กตัญญู อืม ค่ะ
แล้วก็อ่าเรียนเพราะว่าเรียนภาษาอังกฤษค้างอยู่ก็คือผมลงเรียนสามปีก็คือจ่ายเงินไปแล้วแสนกว่าบาท
ค่ะ
แต่ว่าตอนจบปีสี่เนี่ยก็คือเพิ่งเรียนได้แค่ปีครึ่งเหลืออีกปีครึ่งก็คือถ้าจบไปปุ๊บออกไปทำงานเลยก็คืออาจจะอาจอาจใช่เพราะอาจจะไปทำงานต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าสาขามันมีแค่สองสาขาตอนนั้นก็คือแค่ที่ปิ่นเกล้ากับที่สยามก็เลยอยากเรียนภาษานี้ก็เพราะว่าเสียดายเงินด้วยแล้วอยากเรียนให้จบด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนมองไปไกลไปหน่อยตอนนั้น
อ๋อ ก็อาจจะไม่ได้เรียนต่อ ค่ะ
<laughs> ก็คือตอนผมจบอ่ะอ่าผมจบปีห้าห้านะครับก็คือที่รู้กันตอนนั้นก็คือตื่นเต้นกันก็คือว่า
ค่ะ
เอ อี ซี จะเข้าประเทศไทยจะเข้า เอ อี ซี กลุ่มประชาคมอาเซียนก็คือจะเข้า เอ อี ซี แบบ ปีห้าแปดตอนนั้นก็เลยคิดว่าถ้า
ค่ะ
เราเรียนปริญญาโทไปด้วยแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษไปด้วย วันหนึ่งวันที่เราจบปริญญาโทตอนนั้นก็คือประเทศไทยคงเข้า เอ อี ซี พอดีเราวางแผนอย่างนี้
อืม
<laughs> ก็คือกล่าวว่าเราได้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ได้ทั้งวุฒิการศึกษาอะไรเงี้ยมองอย่างนั้นนะครับตอนนั้น ก็
อ๋อ
เหมือนผมผมผมก็โดนโดนที่สัมภาษณ์ตอนปอโทก็คือไปสัมภาษณ์ตอนตอนเข้าอ่ะ
เหมือนกับ ค่ะ
<laughs> อาจารย์ก็ก็ก็แซวมาว่าเฮ้ยไม่ได้อยากเรียนด้วยตัวเองไม่อยากพัฒนาความรู้ด้วยตัวเองเลยส่วนใหญ่ปัจจัยภายนอกทั้งนั้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ก็ยอมรับ
อาจารย์เซล
ใช่ก็ยอมรับจริงๆครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยก็อาจารย์ มีอาจารย์ที่ปรึกษาที่เป็นที่ปรึกษาตอนนี้ก็คือตอนนั้นชักชวนให้เรียนเพราะว่า เห็นเรามีความสามารถในด้านด้านหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นด้านที่เราชอบด้วยก็อยากอยากทำเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมมีอาจารย์มาชวนแต่ก็ถือว่าพี่สมมาตรเองได้เตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอเลยนะคะกับโอกาสที่จะมาถึงจะเปิด เอ อี ซี หรือว่าจะมีการเข้ามาก็เตรียมพร้อมตัวเองเสมอเลยนะคะแล้วก็อยากจะให้พี่สมมาตรอธิบายค่ะถึงโครงสร้างหลักสูตรของการเรียนปริญญาโทค่ะคร่าวๆก็ได้ค่ะ
ครับหลักสูตรปริญญาโทของ มหิดลนะครับก็คือของภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับก็คือจะเป็นหลักสูตรที่มีการเรียนแล้วก็การทำวิทยานิพนธ์นะครับคือจะทำต้องจะต้องจะทำมีจะมีสองอย่างคือเรียนและทำวิทยานิพนธ์นะครับก็
ค่ะ
ก็คือ หลักสูตรอะทั้งหมดถ้าถ้าตามหลักสูตรก็คือจะสองปี
ค่ะ
สองปีประกอบด้วยสี่เทอมก็คือสามเทอมแรกจะเป็นเรียน coursework ก็คือจะเป็นเรียนวิชาต่างๆก็คือทั้งหลักสูตรเนี่ยเราจะเรียนทั้งหมดสามสิบแปดหน่วยกิตครับ
อืม
ก็คือจะมีวิชาที่เป็นวิชาการเลยครับยี่สิบสี่หน่วยกิตทั้งหมดแปดวิชา
ค่ะ
ก็จะแบ่งออกเป็นเทอมๆแล้วก็จะมีวิชา seminar สองหน่วยกิตแล้วก็เป็นวิชา thesis อีกสิบสองหน่วยกิตครับ
วิชา seminar คืออะไรเหรอคะพี่สมมาตร
ก็ seminar ก็จะเป็นวิชาอ่าถ้าเป็นภาษาไทยที่เรียกกันทั่วไปก็คือวิชาสัมมนาก็จะเป็นวิชาที่สอนเราเกี่ยวกับด้านเกี่ยวเกี่ยวกับการเขียน
ค่ะ
thesis การเขียน
อ๋อ
การเขียนวิทยานิพนธ์การ ทำ proposal การเขียน
ค่ะ
paper อะไรเงี้ยแล้วก็การนำเสนอผลงาน อ่าครับ แล้วก็ก็คือเราจะมีการเรียนทั้งหมด coursework อย่างที่บอกสามเทอมก็จะแบ่งเป็น
ค่ะ
แปดวิชาเทอมแรกก็จะสามวิชาเทอมที่สอง สามวิชาเทอมที่สาม สองวิชา แล้วก็จะมีวิชา seminar เข้ามาแทรกในเทอมหนึ่งในเทอมหนึ่งและเทอมสองและเทอมสุดท้ายก็จะเป็นวิชา thesis ครับ
อืมถือว่าพี่สมมาตรนี่ เตรียมมาตอบหรือว่าการเรียนนี่วางแผนเอาไว้อย่างดีนะคะสามารถอธิบายได้แบบละเอียดมากๆเลยค่ะเราอยากจะทราบค่ะว่า ก้าวแรกที่เข้ามาเรียนปริญญาโทค่ะมันมีความแตกต่างกับตอนที่เรียนปริญญาตรีไหมคะ
อ่าแตกต่างนะครับก็ผมว่าแตกต่างอย่างอย่าง
มาก
อย่างมากเลยครับ <laughs> ใช่ใช่ก็เหมือนปริญญาตรีเรามีเวลาเรียนห้าวันใช่ครับคือมีเวลาที่ที่
ค่ะ
เรียนก็คือห้าวันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะมีเรียนทุกวันหรือไม่ก็สัปดาห์หนึ่งก็จะว่างครึ่งวันหรือว่าหนึ่งวันแล้วแต่แล้วแต่เทอมอะไรเงี้ยครับแต่ปริญญาโทเนี่ยอย่างที่บอกเทอมหนึ่งเรียนสามวิชาอย่างเงี้ย ก็สัปดาห์หนึ่งก็จะมีเรียนแค่สองวันเวลาว่างเราก็จะเยอะ แต่ว่า ในความเวลาว่างเยอะเนี่ยก็วิชาเรียนเราก็จะเราก็จะยากยากกว่าปริญญาตรีอย่างที่รู้แล้วก็เลยระดับปริญญาโทก็สูงขึ้นมาก็ควรจะยากกว่าเหมือนวิชาที่เราเรียนซ้ำกับปริญญาตรีเนี่ย
ค่ะ
หน้าชื่อวิชาก็จะขึ้นว่า advanced คือจะล้ำไปกว่าปริญญาตรีแต่เนื้อหาก็บางส่วนก็เหมือนบางส่วนก็ ก็คล้ายแล้วก็ยากกว่าแต่ส่วนใหญ่ก็จะยากกว่าปริญญาตรีนะครับ อืมแล้วก็วิชาอื่นที่ไม่เคยเรียนก็จะเป็นวิชาที่ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วการใช้ชีวิตอะคะการวางแผนการทบทวนบทเรียนสังคมมีความเปลี่ยนไปไหมคะ
อืมเปลี่ยนไหมของผมเปลี่ยนเพราะว่าผมมีเป้าหมายที่จะจบสองปีก็คือ ผมลดเรื่องสังคมลงลดลดเยอะที่จะพบปะเพื่อนๆสังสรรค์งานสังสรรค์จะลดจะลดไปเยอะเลย
อ๋อ ค่ะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะมา เรียนกับทำ thesis เท่านั้นก็คือคือจะเปลี่ยนก็คือเรามีเวลาว่างมากก็จริงแต่ว่า มันก็เป็นดาบสองคมนะครับก็คือเวลาว่างเยอะถ้าเราเอามาทบทวนบทเรียนกับเอามาทำ thesis เราก็จะจบเร็วขึ้น แต่บางคนก็เห็นเวลาว่างเยอะก็ชิวๆใช่ไหม <laughs> ก็เรียนสัปดาห์ละสองวันเองก็วันที่เรียนวันที่เรียนก็มาวันอื่นก็ก็ชิว
แล้ววันที่เหลือก็ <laughs> ถือว่าพี่สมมาตรเป็นคนที่สามารถมาเขาตัวเองให้อยู่ในกรอบที่วางเอาไว้ได้อย่างดีเลยนะคะแล้วความสนใจที่พี่สมมาตรมีในการเข้ามาเรียนต่อมีความสนใจด้านไหนในภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลเป็นพิเศษเหรอคะ
เอาจริงๆก็คือถ้าถ้าย้อนไประดับปริญญาตรีนะครับผมจะสนใจด้านยานยนต์มาก
อ๋อ
สนใจด้านยานยนต์เป็นหลักเลย แล้วก็ เมื่อก่อนเหมือนตอนปีสามเนี่ยวิชาเลือกก็จะเป็นเลือกเลือกยานยนต์หมดเลยนะแล้วก็เรียนได้ดีด้วยก็คือเราชอบอ่ะแล้วก็ทำได้ดีอะไรเงี้ยเหมือนเรียนยานยนต์เมื่อก่อนเรียนได้
ค่ะ
A เลย มี A แค่สามคนทั้งภาคอันนี้
มากโอ้ <laughs> ค่ะ
<laughs> อันนี้อันนี้คือเราชอบแล้วก็เราก็ตั้งใจจริงแล้วก็เราก็เราก็ทำได้แต่ว่ามีเหตุการณ์บางอย่างทำให้
ค่ะ
ทิศทางชีวิตเปลี่ยน
ไม่อะคะเหตุการณ์อะไรเหรอคะ
<laughs> ไม่ไม่ขอบอกแล้วกันแต่ว่าก็มาเปลี่ยนตอนตอนปีสี่ครับก็ตอนเป็น thesis จบก็ ก็ได้ ได้มาทำ thesis เกี่ยวกับด้าน การออกแบบเครื่องจักรเป็น Machine Design การออกแบบเครื่องจักรต้นแบบอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ก็คือเรื่องเรื่องเรื่องคล้ายกับ
อืม
ตอนปปโท
จากความสนใจนี้ก็เลยมาทำเป็นทีสิสเลยที่
ใช่ก็คือตอนนั้นอะก็คือพอได้ทำแล้วเหมือนค้นพบตัวเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยเรามีพรสวรรค์ด้านนี้ก็คือเหมือนเราออกแบบได้อะเราก็ เหมือนก็คือเครื่องจักร ต้นแบบเนี่ยก็คือมันไม่เคยมีมาก่อนแล้วเราก็สร้างจากความคิดสร้างสรรค์ของเราออกมาเป็นเครื่องจักรอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ก็เลยคิดว่าเอ้ยเรามีพรสวรรค์อันนี้แล้วก็ชอบด้วยมันมันเกิดความชอบตอนได้ทำครับก็ก็เปลี่ยนไปก็คือจากที่เคยชอบยานยนต์ ยานยนต์อะไรเงี้ยก็กลายมาเป็นชอบการออกแบบเครื่องจักรซะมากกว่าแล้วครับตอนนี้
ก็เปลี่ยนเป็น อืมแล้วก็จากความชอบในการออกแบบเครื่องจักรก็ทำให้พี่สมมาตรได้ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ
ใช่
เครื่องจักรอันนี้นะคะชื่อโปรเจกต์อะไรเหรอคะ
ใช่ครับ อ่าถ้าเป็นชื่ออ่าภาษาอังกฤษนะครับก็เป็น A Prototype Machine with Multitouch Capability to Support the Rubber Glove Process Using แคด แค Methodology นะครับ
ยาวมากค่ะ ยาวมากแปลได้คำเดียว
อ่า
rubber ค่ะยาง <laughs> เดี๋ยวให้พี่สมมาตรแปลเป็นไทยให้ฟังนะคะ
อ่าถ้าเป็นชื่อเป็นภาษาไทยนะครับก็เป็นชื่อว่าเครื่องต้นแบบความสามารถหลากหลายเพื่อสนับสนุนสายการผลิตถุงมือยางแล้วก็โดยใช้ กรรมวิธี แคด แค นะครับ
ถุงมือยางนะคะน้องๆถุงมือยางไม่ใช่ถุงยางนะ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าเป็นเป็นการพัฒนารายการผลิตถุงมือยางครับก็คือ อ่า ก็คือ ทีสิสเนี้ยเป็น
ไหนโชว์หน่อย
เป็น
เป็นไงคะ
<laughs> มันแค่แค่เล่มก็มันเป็นก็คือความจริงมันเป็นงาน วิจัยที่เป็นทุนวิจัยที่อาจารย์ ศาสตราจารย์ชาคริตแล้วก็อาจารย์ปัญญาแล้วก็อาจารย์เอกชัยสามคนนะครับเป็นทุนวิจัยที่ได้จาก สำนักงาน พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติก็คือที่เรารู้จักกันในนามสวทชครับ
ค่ะ
ก็อันนั้น ก็คืออาจารย์ได้หัวข้อนี้มาเป็นหัวข้อวิจัยนะครับก็คือ ปัญหาของเขามีอยู่ว่าก็คือ ในปัจจุบันเนี่ย ในรายการผลิตทุกรายการผลิตในในตอนนั้นนะครับก็คือรายการผลิตถุงทะทุกรายการผลิตสุดท้ายของสายการผลิตถุงมือยางเนี่ยก็คือจะเป็นการดึงเก็บถุงมือยาง ดึงเก็บถุงมือยางโดยใช้คน ก็คือจะใช้คนเป็นหลักใช้คนดึงดึงดึงอยู่อย่างเงี้ยครับก็คือเขาอยาก
ค่ะ
ลดต้นทุนแล้วก็ก็คือคนเนี่ยมันทำงานได้แบบ
ไม่เร็วไม่พิถีพิถันเนี่ยค่ะ
ไม่ไม่ไม่คงที่แล้วก็ใช่แล้วก็การการจะมาดึงถุงมือยางเนี่ยต้องมีความชำนาญการจะคนแต่ละคนจะเข้าไปไม่ใช่อยู่ๆปุ๊บเข้าไปแล้วก็น่าดึงได้เลยต้องมีการฝึกดึงดึงดึงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่าแล้วช่วงนั้นก็คือค่าแรงขั้นต่ำขึ้นเป็นสามร้อยบาทด้วยแล้วก็ ด้วยปัญหาที่แบบคนสัมผัสถุงมือยางก็อาจจะทำให้เปื้อนเปื้อนแล้วก็เขาอยากพัฒนารายการผลิตเนี่ยให้เป็นระบบอัตโนมัติทั้งสายการผลิต
เดี๋ยวขออนุญาตโชว์รูปได้ไหมคะนี่ค่ะรูป
ก็คือ อันนี้เป็นเป็นรูปเครื่องจักร
เครื่องจักรถุงมือยางนะคะ
อ่าใช่ก็คือเขาอยากได้เครื่องจักรที่มาเก็บถุงมือยางครับ แทนคน ก็คือในเครื่องเครื่องตัวนี้ก็จะช่วยในการเก็บถุงมือยาง แล้วก็นับจำนวนถุงมือยาง แล้วก็เรียงซ้อนถุงมือยาง
โอ้ทุกอย่างครอบคลุม
ก็ ก็เลย ก็เลยขึ้นชื่อว่าได้ชื่อว่าเป็นเครื่องที่มีความสามารถหลากหลายตามตามชื่อ thesis นะครับ ก็จะเป็นความสามารถหลากหลายก็คือจะมีการดึงการนับจำนวนแล้วก็การเรียงซ้อน ก็คือเวลาเขา packaging ขายถุงมือยางก็จะเอาถุงมือยางมาเรียงซ้อนกัน แล้วก็นับจำนวน
ค่ะ
ก็คือเดิมทีอาจจะใช้คนหมดเลย ก็คือจะใช้คน เก็บเก็บลงมาใส่ตะกร้า ใช้คนลำเลียงจากตะกร้าไปที่ส่วนของนับจำนวนก็คือเขาจะนับจำนวนโดยการเอาคนมานั่งเรีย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 ง
ค่ะ
แล้วก็เรียงเสร็จก็เอาไปแพ็คใส่กล่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอันนี้ทำได้ทุกอย่างเลย
<laughs> ก็ถึงขั้นเรียงเรียงเรียงได้ครับเรียงเสร็จเรียงเสร็จก็จะมีเซ็นเซอร์ บอกว่าเรียงเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับ
ถ้าน้องๆสนใจอยากจะเห็นเครื่องนี้จริงๆนะคะมีอยู่ที่ตึกของภาควิชาเราเดี๋ยว
ใช่ใช่ครับ
มาติดต่อพี่สมมาตรได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่สมมาตรจะพาไปแล้วก็อธิบายให้ฟัง
ได้ได้ครับ
<laughs> แล้ว วิทยานิพนธ์พี่สมมาตรค่ะได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์ทั้งสามท่านที่เอ่ยชื่อมาแล้วก็คือมีอาจารย์
ใช่ครับ อาจารย์อา
ปัญญา
อาจารย์ชาคริตครับคือเป็นอาจารย์
ค่ะอาจารย์ชาคริตสุวรรณจำรัส
อาจารย์ที่ปรึกษาหลักแล้วก็อาจารย์ปัญญา
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์เอกชัยอันนี้ ก็คือได้รับทุนสนับสนุนจากสวทชอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ้ยลืมบอกจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเครื่องจักรเครื่องนี้
อะไรเหรอคะ
<laughs> ก็คือเครื่องจักรที่เราออกแบบเนี่ยก็คือ เป้าหมายของเราก็คือออกแบบให้ ประหยัดที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือจะบอกว่าเครื่องจักรเครื่องจักรเครื่องนี้ประหยัดก็คือถ้านำไปใช้งานจริงไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย
ประหยัด ใช้อะไรเหรอคะ
ก็คือเราจะลิงก์ต่อเข้ากับลายถุงมือยางที่มีอยู่เดิม เอาตัวนั้นเป็นต้นกำลังส่งมายังเครื่องนี้ก็เครื่องนี้ก็สามารถทำงานได้โดยกลไก
อ๋อ
mechanic อืมก็
อืมประหยัดจริงๆ
ใช่ใช่ก็ก็ประหยัดก็คือถ้าเอาไปใช้ก็คือต่อลิงก์ได้เลยแล้วก็เราก็ใช้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นข้อดีจริงๆค่ะน้องๆ แล้วก็อยากจะรู้ค่ะว่าความประทับใจของพี่สมมาตรในการเรียนปริญญาโทในภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลมีอะไรบ้างคะประทับใจอะไรบ้างตั้งแต่มาเรียน
อืม ประทับใจนะครับก็อย่างแรกก็ของผม คนแรกที่ประทับใจก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับก็คนเดิมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาคริตสุวรรณจำรัดนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือน อาจารย์เขาให้การสนับสนุนหลายๆอย่างแล้วก็ ให้คำปรึกษาต่างๆแล้วก็เหมือนที่ทำงานผมเนี่ยจะอยู่ในห้อง แลบของอาจารย์ แอล ซี เอ็ม ดี ครับก็คือจะอยู่หน้าภาควิชาของเราถ้าใครเดินไปเดินมาก็จะเห็นก็คือผมจะนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วอาจารย์เนี่ยเขาจะเดินเข้าเดินออก
ค่ะ
ในห้องเนี้ยตลอด แล้วก็จะมีอาจารย์อีกคนก็อาจารย์ดรปัญญาครับก็ก็จะให้ แบบคำปรึกษาคำแนะนำแล้วก็มีอะไรก็เดินเข้าห้องอาจารย์ได้เลยอาจารย์แค่เคาะประตูก็คุยได้
คำแนะนำตลอด อืม เป็นความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับนักศึกษาที่ใกล้ชิดมากๆก็เลยเป็นความประทับใจแล้วมีความประทับใจอะไรอีกไหมคะ
อ่าก็ต่อไปก็คงเป็นเพื่อนนะครับเพราะว่าการเรียนปริญญาโทนะครับ ผมว่าต่างจากปริญญาตรีเพราะว่าเราเรียนกันไม่เยอะคนน้อย คนน้อยคนที่เรียนในเป็นกลุ่มกลุ่มเล็กกว่าปริญญาตรี ก็ อ่าเป็น ลักษณะเหมือนเวลาเรียนวิชาไหนก็ตามใกล้วันสอบเราจะแบบนำความรู้ทุกคนนะแชร์กัน มาคุยกัน
ค่ะ อื
อ่าเหมือนมาติวกันนะครับก็เหมือนมาแชร์กันหมดไม่มีใครแบบกักหรือว่า
ม
เห็นแก่ตัวก็คือช่วยเหลือกันทุกอย่างเท่าที่ช่วยได้แล้วก็สุดท้ายวัดผลก็วัดผลที่เวลาสอบแค่นั้น
<laughs>
ก็ต่างคนต่างทำเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอาจารย์ออกข้อสอบอะไรแต่ว่าเรามีเท่าไหร่เรามาแชร์กันหมดครับ
ค่ะถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบทุกคนมีน้ำใจแล้วก็ไม่ไม่ไม่ปิดบังอะไรกันนะคะใช่ถ้ามีความรู้ก็มาแชร์กันแล้วก็ที่วันนี้ค่ะรายการได้มาสัมภาษณ์พี่สมมาตรเนื่องจากอยากจะให้พี่สมมาตรมาบอกเคล็ดลับวิธีการเรียนว่าทำไมพี่สมมาตรถึงสามารถเรียนจบภายในสองปีตามกำหนดของมหาวิทยาลัยค่ะ
อืมสองปีตามกำหนดก็ผมว่าอยู่ที่การวางแผนแล้วก็กำหนดเป้าหมายของเราถ้าเราวางแผนแล้วเรากำหนดเป้าหมายว่าเราจะจบสองปีเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างเราก็ต้องต้องดูตัวเราเองครับ ก็ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยวางแผน ก็คือ อ่า ก็เหมือนวางอะประมาณว่าเรียนสามเทอมใช่ป่ะครับ
ค่ะ
เรียนสามเทอมสามเทอมเนี้ย ก็คือเราทำ thesis ตั้งแต่แรกของผมอาจจะทำความจริงนะผมทำตั้งแต่ก่อนเข้าเรียนด้วยซ้ำก็คือเตรียมตัวก่อนจะที่จะเข้าเรียนนะครับ ก็ก็ทำก็ทำ thesis ไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็ทำตลอดแล้วเหมือนช่วงปิดเทอมอย่างเงี้ยครับก็กลับบ้านแค่สองวัน หรือว่าสามวันอะไรเงี้ยครับก็กลับแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาบ้านผมอยู่ต่างจังหวัด ก็กลับกลับมาเพื่อทำ thesis ก็คือเหมือนผมคิดว่าเหมือน เหนื่อยตอนเนี้ยสบายตอนหน้าคือถ้าถ้าเราเต็มที่ไปเลยอย่างเงี้ยสองปี แล้วเราจบเร็วสำหรับผมเวลามันสำคัญ <laughs> เพราะว่าเวลามันก็ผ่านแล้วผ่านเลยใช่ป่ะครับ
ค่ะ
ใช่เหมือนบางคนก็เรียนไปเรื่อยๆก็ไม่มีเป้าหมายก็ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่อย่างเงี้ยแต่ว่าของผมยอมเหนื่อยหน่อยสองปี เราทำเต็มที่เวลาว่างเท่าไหร่เราเอามาทำ thesis หมด แล้วก็เอามาเรียนหมดอะไรเงี้ยก็สุดท้ายเป้าหมายเราก็ก็วางไว้ครับว่าให้ถึงเป้าหมายได้แล้วก็อ่ามันจะมีอยู่ หลักๆมีไม่กี่อย่างอะที่นี่ก็คือ เราต้องวางแผนอย่างที่อย่างที่บอกครับวางแผนวางแผนวางวางอะไรบ้างคือเรียนเหมือนเปิดเทอมมาตอนนี้เข้าอาเซียนใช่ไหมครับเปิดสิงหาปิดธันวา
ค่ะ
เทอมที่สองเปิดมกราปิดเมษา ถ้าเราจะจบสองปีก็คือเราต้องหลักสูตรนะกำหนดให้เราหนึ่ง conference คือมีผลงานตีพิมพ์หนึ่งหนึ่งฉบับแล้วก็ได้ไปนำเสนอผลงานครับเราก็ต้อง
ค่ะ
นำเสนอส่งเตรียมนำเสนอผลงานก็คือจะมีกำหนดงานต่างๆคือจะมีหลักๆที่เป็นของประเทศไทยก็คือมีของสมาคมวิศวกรรมเครื่องกลแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ก็ที่จะเป็น conference ภาษาไทยแล้วก็มี inter conference ก็ของของที่เดียวกันแต่เป็นเป็นไทยกับอินเตอร์ใช่
ภาษาอังกฤษ อืม
ก็ถ้าภาษาไทยก็จะต้องส่ง abstract ในช่วงเดือน มีนาหนึ่งถึงสามสิบมีนาเนี่ยเราต้องส่ง
ค่ะ
abstract ละว่าเราจะส่งเรื่องอะไรอะไรเงี้ยครับ
โอ้ยความรู้ละเอียด
แล้วก็ <laughs> ถัดไปก็ต้องเตรียมส่ง full paper ถ้าถ้า abstract ตอบรับส่ง full paper full paper ตอบรับก็เตรียม conference แต่ก่อน conference เราต้องสอบ proposal ก่อนอะไรเงี้ยครับทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่ใน ในช่วงปีครึ่งต้องเสร็จหมด ถ้าเราไม่เสร็จเราก็ต้องรอ conference ต่อไปอีกแต่ถ้าเราไม่รอเราก็ต้องหา
ปีหน้าใช่ไหม
conference ที่อื่นอาจจะต้องเป็นต่างประเทศอะไรเงี้ย
เพราะว่าถ้าไม่มีจะไม่จบอย่างน้อยต้องมีหนึ่ง conference
ใช่จะไม่จบต้องมีหนึ่ง conference ใช่ครับ
จะเห็นว่าพี่สมมาตรเขามีการวางแผนแล้วก็สามารถทำตามแผนที่ตัวเองกำหนดไว้ตลอดเวลาแล้วอย่างนี้ เวลาที่เหลือที่ถ้าเกิดมีความเครียดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะพี่สมมาตรจะ หาวิธีอะไรที่จะช่วยให้คลายความเครียดได้เหรอคะ
คลายเครียดอะครับของผม มีสองอย่างก็คือถ้าเครียด หนักแบบรู้จะทำยังไงแบบเครียดมากมันจะมีเรื่องที่มากระทบจิตใจเราบางทีอะผมจะชอบอยู่คนเดียว ที่หลักๆของผมก็จะเป็นริมน้ำ ริมน้ำฝั่งฝั่งโน้นกับกับหลังมอจะมีริมน้ำที่ไปนั่งคนเดียวส่วนใหญ่ไปนั่งคนเดียวถ้าไม่ไหวแล้วจริงๆก็จะโทรหาแม่
ในมอของเรา โห
แต่ถ้าความเครียดทั่วไปผมก็จะระบายฮะแล้วก็ปรึกษาก็จะปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาปรึกษาแฟน ส่วนใหญ่ก็บ่นให้แฟนฟังนะก็คลายเครียดได้เหมือนกัน
มีแฟนที่ดีก็ดีนะคะเนี่ย <laughs> ได้ข่าวค่ะว่าพี่สมมาตรเขามีตำแหน่งใหญ่ด้วยในองค์การองค์การนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาค่ะพี่สมมาตรมีตำแหน่งอะไรคะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นกิจกรรมของบัณฑิตศึกษาเป็นองค์กรของนักศึกษานะครับก็ ก็คือ ตอนนี้ก็คือผมดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักศึกษาบัณฑิตวิทยาลัยมหาลัยมหิดลนะครับก็คือจะเป็น
ว้าว
องค์การที่เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมนักศึกษา ดูแลกิจกรรมนักศึกษาเกี่ยวกับ ระดับบัณฑิตศึกษาคือระดับปริญญาโทขึ้นไป
ค่ะ
อืม
แล้วในการดูแลนักศึกษานี่ต้องทำอะไรบ้างเหรอคะแบบงานเยอะไหมเราจะแบ่งเวลายังไงเรียนหนังสือด้วย
อืม เราก็จะจัดกิจกรรมนะครับในในองค์การเนี่ยก็จะมีสมาชิกในองค์การสามสิบกว่าคน แล้วก็จะมีสภาแต่ของผมอยู่ในส่วนขององค์การผมจะเล่าถึงส่วนขององค์การแล้วกันก็คือองค์การนักศึกษาเนี่ยก็จะจะจะจัดกิจกรรมเพื่อ คุณสมบัติบัณฑิตทั้งหมดทั้ง มีทั้งหมดแปดด้าน
ค่ะ
แปดด้านผมก็จำไม่ค่อยได้ว่ามีด้านอะไรบ้างอ่า
มีจดมาใช่ไหมมีแปดด้านค่ะ
<laughs> ก็จะมีด้านด้านบำเพ็ญประโยชน์นะครับด้านศิลปวัฒนธรรมด้านจริยธรรมด้านกีฬาด้านวิชาการด้านนานาการด้านบริหารและด้านวิชาชีพนะครับก็คือเราจะจัดกิจกรรมครอบคลุมทั้งแปดด้านเนี่ยเพื่อเพื่อนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาขึ้นไปก็คือระดับระดับปริญญาโทและปริญญาเอกได้ได้ได้มาร่วมกิจกรรมใช่ครับ
ร่วมกิจกรรมกัน โอ้เรียนอย่างเดียวก็ยังมีกิจกรรมมาให้น้องๆได้ทำกันด้วยนะคะโดยมีพี่สมมาตรเป็นนายกดูแลอยู่ค่ะค่ะแล้ว นอกจากหลังจากเรียนจบแล้วเพราะว่าพี่สมมาตรเป็นว่าที่ในการรับปริญญาปริญญาโทแล้วหลังจากเรียนจบแล้วพี่สมมาตรมีการวางแผนอะไรไว้ไหมคะว่าจะทำอะไรต่อ
เอาหลังจากเรียนจบแล้วครับก็ ตอนนี้นะครับก็อยาก เรียนต่อระดับปริญญาเอกนะครับ ก็ ก็คือเดิมทีเนี่ยไม่เคยคิดอยากเรียนต่อเอกแบบ ถึงขั้นแบบจริงจังขนาดนี้
ค่ะ
ก็คือเมื่อก่อนไม่เคยคิดอยากเป็นอาจารย์ก็คือจบปริญญาเอกใครๆก็รู้ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์กัน
ค่ะ
ก็คือผมได้สัมผัส คือตอนแรกอะมองอาชีพอาจารย์ก็คือแค่ว่าการสอนการสอนเด็กและทั่วไปอะไรเงี้ยครับแต่พอได้มาเรียนระดับปริญญาโทได้สัมผัสชีวิตอาจารย์ โดยเฉพาะอาจารย์ที่ปรึกษาอะไรเงี้ยครับก็เห็นอาจารย์ไม่ได้มีแค่สอนอย่างเดียวก็มีทั้ง วิจัย แล้วก็ถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นก็จะมีบริหารอะไรเงี้ยครับที่ผมเห็นหลักๆก็คือสอนวิจัยบริหารอะไรเงี้ยจะมีสามแบบอาจารย์
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ผมก็คือจะสอนด้วยวิจัยด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนผมชอบงานทางด้านการวิจัย เหมือนได้ทำงานที่หลากหลายอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากเป็นอาจารย์ขึ้นมา
อืมเป้าหมายต่อไปก็คือการเรียนต่อปริญญาเอกเพื่อจะเป็นอาจารย์นะคะยังไงก็อยากให้พี่สมมาตรทำตามความฝันให้สำเร็จแต่ก่อนจะจากกันค่ะอยากจะให้พี่สมมาตรได้ฝากข้อคิดถึงน้องๆที่จะเรียนต่อในหลักสูตรปริญญาโทของภาคเราค่ะมีอะไรจะฝากน้องๆเป็นพิเศษไหมคะ
ก็คนที่เข้าเรียนนะครับก็อยากให้วางแผนตั้งแต่เริ่มเข้ามาเลยคือเตรียมตัวตั้งแต่ปริญญาตรีเลยได้ยิ่งดีถ้าแบบคนที่อยากเรียนต่อเนื่องเลยก็คือช่วงถ้าเป็นช่วงนี้ก็คือจะปิดเทอมเมษาใช่ไหมครับเปิดเทอมอีกทีสิงหาช่วงระหว่างห้าเดือนนี้ผมว่ามาเตรียมทำ thesis หาหัวข้อพบอาจารย์ที่ปรึกษาเลยดีกว่าเรามาเตรียมเลยว่าเราจะไหนๆเราจะเรียนโทแล้วช่วงนี้มาเตรียมตั้งแต่เนิ่นๆถ้าทำอะไรได้ก่อนก็ทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ เหมือนพอเปิดเทอมก็มา เหมือนเราก็ได้ทำมาแล้วส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยครับเราก็ต่อยอดไปแล้วก็เราก็จะมีเวลาเรียนอะไรเงี้ยครับ ก็ เหมือนถ้าถ้าเข้ามาเรียนแล้วก็ เหมือนอยากให้ทำจริงๆเหมือนบางคนวางเป้าหมายวางพูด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  แต่ก็ไม่ได้ทำ นึกออกป่ะครับ
นึกออกค่ะเคยเป็น <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนเราต้องทำให้ได้ด้วยตามที่เรากำหนดเอาไว้
ใช่เพราะว่าการพูดมันเป็นการสร้างความหวังนะครับแต่การทำน่ะมันคือการสร้างความจริงก็คือถ้าเราไม่ทำมันก็ มันก็ไม่เกิดผล
ไม่เกิดขึ้น
ใช่ใช่ใช่
อีกรอบได้ไหมคะพี่สมมาตรการพูด
<laughs> การพูดมันเป็นการสร้างความหวังครับแต่การทำเนี่ยมันคือการสร้างความจริง
ค่ะ อื
ใช่เหมือนบางคนพูดพูดอยากจบสองปีอยากนู่นอย่างนี้แต่ดูเหมือน
ม
เหมือนตกเย็นก็ไปสังสรรค์ <laughs> ตื่นเช้ามา
ก็ไม่ตื่นนอนตื่นสาย
แฮงตื่นสายเที่ยงเที่ยงกว่าจะเข้ามออย่างเงี้ยครับอืมผมว่าถ้าอยากเรียนจบหนึ่งระเบียบวินัยเหมือนตัวผมเนี่ยผมเข้าเรียน เก้าโมงเช้า
ค่ะ
เข้ามหาลัยเก้าโมงเช้าทุกวันกลับสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงทุกวันก็คือนี่เวลาทำงานของผมก็คือมันมีเวลาเต็มวันหลังจากนั้นเราก็พักผ่อนเต็มที่อะไรเงี้ยครับ
แล้วมีข้อคิดอะไรอีกไหมคะ
อืมข้อคิด ก็
หรือคำคมก็ได้คำคมชอบ
อยากอยาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้อดทนนะครับก็คือเวลาเราเรียนเรามันมันไม่ง่ายอยู่แล้วอะผมว่าอดทน ก็คือเราเสียสละเต็มที่สองปีเนี่ยแบบเสียสละเวลาเรียนอย่างเดียวเต็มที่เนี่ยเรียนให้มันเต็มเต็มไปเลยอย่างเงี้ย แล้วก็วันหนึ่งเราจบตามเป้าหมายสองปีหลังจากนั้นเราก็ มันมันถึงเป้าหมายเร็วอะเราก็อย่างเงี้ย
เราก็ภูมิใจแล้วก็สบายใจเนาะ
ใช่ใช่ ใช่คำคมก็คนที่อดทนเท่านั้นถึงจะได้รับสิ่งที่เขาต้องการ
คนที่อดทนเท่านั้นถึงจะได้รับสิ่งที่เขาต้องการนะคะน้องๆสิ่งที่เขาต้องการ
สิ่งสิ่งที่เราต้องการใช่ต้องเราต้องอดทนครับ ก็ข้อคิดสุดท้ายนะครับก็อันนี้เป็น <laughs> กรที่ผมพูดอยู่ทุกคนรู้มาแล้วกรนี้
ถ้าใครพูดจะรู้เลยว่ามาจากพี่สมมาทองคำ
ก็คือ ความจริงความจริงมันไม่ใช่มาจากผมเราก็แต่ว่าใครไม่รู้พูดมาแต่ผมจะเอามักเอามาพูดบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขาครับแค่บินเอาเท่าที่เรานั้นบินไหว ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอครับ
ชอบจังเลยค่ะ ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะคะแต่ว่าแค่บินไปให้ถึงฝันแค่นั้นพอ
ใช่
ยังไงวันนี้น้องๆก็ได้รับความรู้แล้วก็ประสบการณ์มากมายจากการเรียนต่อระดับปริญญาโทของพี่สมมาตรนะคะ ยังไงถ้ามีอะไรสงสัยหรืออยากถามเป็นการส่วนตัวสามารถมาหาพี่สมมาตรได้นะคะ พี่สมมาตรยังอยู่ที่ภาคเรา ใช่ ยังไม่รับปริญญาค่ะ ยังเป็นว่าที่อยู่ <laughs> ยังไงแล้วรายการ What's up เอ็ม อี ขอขอบคุณพี่สมมาตรมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วยังไงอย่าลืมกลับมาติดตามนะคะ ว่าครั้งหน้าจะนำอะไรมาฝากสำหรับวันนี้ What's up เอ็ม อี ในช่วง เอ็ม อี ปล่อยของต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ